พี่ครับเกมนี้มันโหลดยังไง พี่ครับทำไมเกมนี้ผมโหลดมาแล้วเล่นไม่ได้ วิดีโอนี้ผมจะมาตอบคำถามทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ปวดหลัง Gaming อันนี้เป็นวิดีโอเฉพาะกิจอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากว่าเวลาผมเล่นเกม ROM Hack เกมที่ patch ต่างๆเนี่ย เราจะทำยังไงเราถึงจะเล่นตามได้นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ก็จะพยายามอธิบายทุกอย่างนะครับตราบใดที่มันยังไม่ผิดลิขสิทธิ์ละกัน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมของวงการทำ ROM hack กันก่อนนะครับ คือมันทำยังไงใช่ไหมฮะ สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือเกมเบื้องต้นนะครับ เราจะเรียกว่า ROM เกมเบื้องต้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ROM เกมโปเกมอน Emerald Diamond Pearl Sword Shield อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะไม่ใช่โปเกมอนก็ได้ เป็น Kirby Mario อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ Harvest Moon ก็ได้นะฮะ สิ่งที่เรียกว่า ROM หรือว่าตัวไฟล์เกมเนี่ย มันคือสิ่งที่บริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ อย่าง Nintendo Bandai หรือว่า Sony หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นี้นะฮะ สิ่งนี้ช่องผมจะไม่สามารถแนะนำได้ว่าไปโหลดที่ไหน เพราะว่ามันจะทำให้ช่องผมโดนปิดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมสามารถแนะนำได้ก็คือตัว Patch Game Patch Game ก็คือเวลาเรามีเกมเบื้องต้นแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมโปเกมอนที่ผมเคยพูดไว้นะฮะ นักพัฒนาภายนอกของบริษัทเนี้ยสามารถทำอะไรขึ้นมาเพื่ออัปเดตเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขเกมเนี้ยทีหลังได้นะครับ สาเหตุที่เขาไม่ออกเป็นตัว ROM ใหม่มาเลย แล้วออกเป็นตัว patch ก็เพราะว่าเช่นเดิมครับ ออก ROM ใหม่เนี่ยมันผิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าถ้าออกแค่ patch มาให้คนเอา patch เนี้ยไปแก้ในไฟล์เกมของตัวเอง สิ่งนี้มันจะไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์แล้วก็ผิดกฎหมาย พูดมาซะเยอะนะครับ สรุปก็คือตราบใดที่เราโหลด patch ออกมาแล้ว และเราไปหาวิธีหา ROM ตามช่องทางต่างๆ ที่เราสามารถหาได้นะครับ จะเป็นช่องทางไปซื้อเกมตลับจริงมา แล้วไปหาวิธีโหลดเข้าคอมตัวเองภายหลัง หรือว่าจะไปใช้เส้นทางธรรมชาติ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ อันนี้บอกอีกรอบนะครับว่าสอนไม่ได้ แต่ว่านะครับในใต้รายละเอียดวิดีโอของ ROM hack นั้นๆนะครับ ผมก็จะมีลิงก์ patch ของเกมนั้นอยู่นะครับ เอาเป็นว่าทุกคนอ่ะก็สามารถโหลด patch เหล่านี้แล้วก็เอาไปประกอบในเครื่องมือที่ผมจะพูดภายหลังนะครับ เพื่อทำ patch เกม ROM hack ของตัวเองได้ ซึ่งในเว็บเหล่านี้มันก็จะมีไฟล์ให้โหลดนะครับ อย่างอันนี้ก็กดดาวน์โหลดออกมาได้นะครับ แล้วมันก็จะมีไฟล์นามสกุลเป็น patch นะฮะ ก็อย่างเว็บนี้นะครับก็จะมีให้กดดาวน์โหลดแล้วก็พิมพ์ captcha กันการสแปมนะครับ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ patch ส่วนมากเนี่ยมันก็จะนามสกุล .ips นะครับ อันนี้ผมต้องบอกหน่อยแล้วกันพอดีมีหลายคนที่เป็นมือใหม่ในวงการนี้นะครับ ROM เกมเนี่ยไฟล์มันอาจจะเป็นแบบ .gba .nds นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าตาไว้นะฮะ ส่วน patch เกมเนี่ยส่วนมากจะเป็น .ips นะฮะ หรือว่าถ้าเป็นเกมฝ่าย PlayStation หรือว่า GameCube อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น .iso นะฮะ เกมส่วนมากที่ต้องทำการ patch แล้วผมพูดถึงในช่องผมนะครับ มันจะไม่ได้เป็นไฟล์เกม .exe นะฮะ อันนี้ถ้าใครโหลดเกมโดยเฉพาะยิ่งพวกฝั่งโปเกมอนหรือว่าฝั่ง Nintendo ต่างๆนะครับ ถ้ามีที่ไหนบอกให้กดดาวน์โหลดไฟล์ .exe นะฮะ อย่าไปโหลดนะครับ ส่วนมากเป็นโปรแกรมสแปมหรือว่าโปรแกรมที่จะมาแฮ็กข้อมูลคอมเรานะครับ อันนี้ใครไม่เก่งคอมผมไม่แนะนำให้ทำเด็ดขาดนะฮะ แต่ว่าถ้าจะแค่ใช้ไฟล์ .ips เนี่ยแล้วเอาไปเข้าเว็บไซต์ patch เกมที่ผมจะให้ภายหลังเนี่ยอันเนี้ยมันทำค่อนข้าง safe นะครับ ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเท่าไหร่ ทีนี้พูดถึงไหนแล้ว ตอนนี้เรามี patch เกมนะครับ เมื่อกี้ก็คือโหลดออกมาแล้วเป็น .ips แล้วก็ทุกคนก็ต้องไปหา ROM ของตัวเองออกมานะครับ จะเป็น .gba .nds ก็ได้ ขอย้ำนะครับว่าช่องผมจะไม่มีการสอนโหลด ROM เกมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าพอเรามี ROM แล้วก็มี patch แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะสามารถเข้าไปนะครับ แล้วก็ไป patch เกมแบบออนไลน์ได้เลย ปกติเนี่ยผมก็พิมพ์มั่วๆไปเลยนะครับว่า online game patcher ลงไปใน Google นะครับ แล้วก็ ผมก็กดเข้าไปเลยอะ ทีนี้เนี่ย patch ส่วนมากนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะบอกว่าให้เราใส่ ROM เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ patch เกมเข้าไป ก็กด choose file นะฮะ แล้วเราก็เลือกไฟล์ desktop อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดเข้าไปฮะ Pokemon Emerald National Dex อะไรเมื่อกี้ .ips ที่เราเลือกขึ้นมานะครับ ROM เกมเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ กด choose file แล้วก็เลือกไฟล์ ROM ของเรานะครับ Game Boy ก็ .gba DS ก็ .nds นะครับ อันนี้ไปศึกษากันเองนะครับ มันมีหลากหลายมากอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน พอกดเสร็จแล้วนะครับ กด apply patch นะครับ ไฟล์เกมที่เราจะได้มันก็จะเป็น .gba .nds นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีการ patch หรือว่าการอัปเดต การอัปเกรด ตามที่คนทำ ROM hack เนี้ยเขาทำไว้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปเล่นใน emulator ต่างๆของเราได้เลยนะครับ จะเป็น Visual Boy Advance จะเป็น Drastic DSUME อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ต้องอธิบายซ้ำหน่อยนะครับ ใครที่เรียนกฎหมายมาสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมให้ผมได้นะครับ Emulator เกมเนี่ย Visual Boy Advance ต่างๆ อะไรพวกนี้ ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ patch เกมเนี่ยตราบใดที่เขาไม่ได้เอาไปขายเพื่อทำเงินนะครับ แจกฟรีเนี่ยก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะฮะ สิ่งเดียวที่จะผิดกฎหมายในวงจรทั้งหมดเนี้ยก็คือการที่เราไปหา ROM ต่างๆมานะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็ขอทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับทำมาเป็นคู่มือนะครับ เวลามีคนถามผมนู่นนี่นะครับ ผมก็อยากจะขอให้คนมาดูวิดีโอนี้แทนนะฮะจะได้ไม่ต้องตอบคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ วันนี้นะครับก็ทำสั้นๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ